จะช่วยได้ได้ดีกว่านู้นครับ
ได้ครับ
โอเคอ่ะแล้วเราจะดำเนินการไงต่อ
วันนี้ก็แบ่งแบ่งไว้ที่เดี๋ยว
พัชชัยมานั่งนี่ก่อนดิพัชชัย
สำนัก ครับ
ไอ้คนนี้ใครเนี่ยใส่หมวกนี่ตลกดีไหม จะอยู่ไหนเนี่ย
อาสาเหรอ
อาสาหรือเปล่า อ๋ออาสาโหมาพร้อมเลย
พร้อมพร้อมพร้อม
ใส่เออ
ก็เดี๋ยววันนี้จะแยกการตรวจสอบอาคารเป็นอาคารสามกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเมื่อกี้ท่านได้เรียน หารือกับท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยก็อาคารภาครัฐทางกรมโยธาธิการจะเข้าไปตรวจสอบให้นะครับ
อ๋อท่านอธิบดีเชิญเชิญครับเชิญครับท่านท่านนั่งครับเชิญนั่งเลยครับท่านเชิญครับ
อ๋ออ๋อทางหลวงท่านอธิบดี ท่านอธิบดีเชิญ
ขอบคุณนะครับท่านอธิบดี
ครับครับครับ
มาพอดีเลยครับท่าน
เฮ้ยแล้วจอเนี้ยใครเอาขึ้นน่ะจอเนี้ย
ยังไม่มีคอนเทนต์ขึ้น
ครับ
ก็เมื่อกี้เพิ่งเรียนว่าเราจะแยก อาการตรวจสอบอาคาร ออกเป็นสามกลุ่มสามประเภทนะครับประเภทแรกก็อาคารภาครัฐท่านอธิบดี ให้คำแนะนำไว้เดี๋ยวทางกรมโยธาธิการรับผิดชอบ
ครับ ครับครับกับเรียนนี้นะครับในเรื่องของการตรวจสอบ อาคารที่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ได้สั่งการให้ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ดำเนินการในการที่จะตรวจสอบอาคารนะครับที่รับผลกระทบจากการเป็นแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับก็กรมก็ได้ดำเนินการมีการ จัดตั้งศูนย์นะครับรับแจ้งนะครับ ที่จะมีการตรวจสอบอาคารนะครับตอนนี้ก็ได้ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ได้มีการประสานกับทาง สภาวิศวกรนะครับแล้วก็สมาคมผู้ตรวจสอบอาคารแล้วก็วิศวกรอาสานะครับที่จะมาร่วมกัน ดำเนินการในการตรวจสอบอาคาร นะครับที่รับผลกระทบตอนนี้เนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้เราก็ได้มีการตรวจสอบอาคารนะครับที่ในสามหน่วยงานนะครับที่เป็นโรงพยาบาล นะครับได้แก่โรงพยาบาล ราชวิถีนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎและโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับตอนนี้ก็มี อาคารของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับที่มีการต้องมีการให้มีการระงับการใช้อาคารนะครับ ก็ก็นี้ได้มีการประสานกับเจ้าของอาคารไปแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ การดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเนี่ยวันนี้เราก็จะมีการ ประชุมนะครับในทีมของวิศวกร นะครับเพื่อที่จะดำเนินการที่จะวางแผนในการตรวจสอบอาคารที่เป็นอาคารสาธารณะหรืออาคารราชการที่รับแจ้งมานะครับวันนี้ก็จะมีการเตรียมการที่จะลงพื้นที่นะครับเมื่อเช้านี้ก็ผมได้ประสานกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับกรุงเทพมหานครนะครับที่จะบูรณาการในการทำงานในการตรวจสอบอาคารร่วมกันนะครับท่านรอง
นี่ป่ะ คนนี้ไงคนนู้นนี่ไง นั่งอยู่นี่
นะครับเมื่อโทรหาสักครู่นะครับก็คิดว่าทราบว่าเช้านี้มีการประชุมครับก็เลยขออนุญาตมาที่ประชุมเพื่อจะ บูรณาการในการทำงานร่วมกันด้วยนะครับในส่วนของ กรมโยธาธิการและผังเมืองก็คิดว่าเราจะรับผิดชอบในการ
ไม่ไม่เอา ทีวีอ่ะ ใครมันจัดการ
ตรวจสอบอาคารในเขตกรุงเทพมหานครที่เป็น
ต้องบอกว่า
อาคารสาธารณะอาคารชุมนุมคนนะครับเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับก็จะมีการตรวจสอบอาคารซึ่งเราจะมีแบบฟอร์มในการตรวจสอบความสำรวจความเสียหายของอาคารเบื้องต้นนะครับซึ่งจะเป็น checklist ก็สามารถจะบอกได้ว่าอาคารนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยพบความเสียหายตรงไหนแล้วก็จะเป็น checklist ว่าอาคารนี้มีสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงนะครับถ้าสีเขียวก็แสดงว่าอาคารมีความปลอดภัยนะครับแต่ถ้าพบความเสียหายบางส่วนสามารถที่จะพอใช้งานได้เนี่ยก็จะอาจจะเป็นสีเหลืองแต่ถ้าสีแดงเนี่ยพบความเสียหายที่รุนแรงเนี่ยก็จะมีการห้ามใช้อาคาร นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางที่ทาง ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยก็จะดำเนินการร่วมกับกทมนะครับในส่วนของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับได้มีการแจ้งผ่านท็อฟฟี่ฟองดูเนี่ยก็ทราบว่าทางกทมเนี่ยก็จะจัด วิศวกรอาสาและจัดทีมลงไปนะครับให้คำแนะนำในการตรวจสอบอาคารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่ในส่วนในเรื่องของอาคารขนาดใหญ่นะครับอาคารที่ต้องมีการตรวจสอบอาคารอาคารเข้าประเภทอาคารที่เป็นของเอกชนนะครับยกยกตัวอย่างเช่นคอนโดนะครับโรงแรมหรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับผมผมผมเรียนว่าอาคารเหล่านี้เนี่ย ตามกฎหมายเนี่ยต้องมีการตรวจสอบอาคารทุกปีอยู่แล้วฉะนั้นก็จะมีการจะมีผู้ตรวจสอบอาคารประจำอาคารที่เป็นวิศวกรนะครับก็ทางกรมเองเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปว่าอาคารเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องให้เจ้าของอาคารเนี่ยเร่งแจ้งให้ทาง ผู้ตรวจสอบอาคารที่ได้มีการตรวจสอบอาคารทุกปีเนี่ยเร่งเข้าดำเนินการตรวจสอบอาคารนะครับตรงนี้เนี่ยในส่วนถ้าไม่เพียงพอหรือทางบริษัทหรือผู้ตรวจสอบอาคารเนี่ยไม่พร้อมเนี่ยทางกรมก็มีบัญชีนะครับผู้ตรวจสอบอาคารตรวจสอบอาคารที่ขึ้นทะเบียนกับกรมไว้เนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย รายนะครับก็สามารถให้การดำเนินการในส่วนนี้ได้นะครับอันนี้ก็ได้มีการเตรียมตรงนี้ไว้นะครับผมก็ก็คงจะทำงานร่วมกับทาง กรุงเทพมหานครนะครับในส่วนของต่างจังหวัดนะครับทางกรมเองก็ได้มีการให้โยธาธิการและผังเมือง จังหวัดที่มีอยู่ทั่วประเทศตั้งศูนย์เช่นเดียวกันกับที่กรุงเทพมหานครครับในเบื้องต้นก็จะดำเนินการบูรณาการร่วมกับทางกทมประมาณนี้ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดมีเหตุการณ์นอกรอบเงี้ยกฎหมายกำหนดไหมว่าให้ผู้ตรวจสอบอาคารเข้ามาตรวจเวลามีเหตุการณ์หรือว่ามันตรวจตามวงรอบปีกฎหมาย
ตรวจตามรอบ
ตรวจตามรอบแต่ออกคำสั่งนะเดี๋ยว
ตรวจตามรอบ
ออกคำสั่งได้
กทมออกคำสั่งไปให้ให้ตรวจแล้วรายงานครับ
ครับ ให้กทม
อ้าวนั่นออกเลยดิเซ็นเลย
ครับคือกทมจะมีบัญชีอาคารที่ต้องตรวจสอบอาคารอยู่แล้วผมว่าตอนนี้กทมก็เอาบัญชีอาคารเนี่ยรีบแจ้งเจ้าของอาคาร
เออ ครับ โอเค
นะครับให้มีการตรวจสอบอาคาร
โอเค ครับเพราะฉะนั้นอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ตามกฎหมายก็สั่งการให้ตรวจสอบอาคารประชาชนก็ถ้าเกิดเป็นอาคารประชาชนเดี๋ยววิศวกรอาสาจะช่วยกับกรมกับทางสำนักโยธาถ้าเป็นอาคารราชการโดยเฉพาะพวกโรงพยาบาลนะท่านอธิบดี
ครับครับครับ
โรงพยาบาลสถานศึกษาอย่างเงี้ยก็ทางกรมโยธาคิดว่าจะเสร็จได้ เบื้องต้นผมว่าต้องลงไปดูก่อนบ้างเรื่องความอันตรายอะไรครับ
ครับ เบื้องเบื้องต้นครับก็ก็เราจะต้องลงไป ครับในในเบื้องต้นก็จะต้องเอ่อลงไปดูก่อนนะครับแต่ลงไปดูเนี่ยก็จะลงไปดูเป็นทีมเลยเพราะวันนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าอาคารสูงหรืออาคารโรงพยาบาลอาคารขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบอยู่บางส่วนเหมือนกันนะครับเท่าที่ไปดูสามโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ก็ก็อาคารที่ราชวิถีเนี่ยจะเจอหนักสุดตรงลิฟต์คอนะครับตรงลิฟต์คอเนี่ยกระเทาะแตกเห็นเหล็กเลยอาคารทศมินอาคารรู้สึกจะยี่สิบกว่าชั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็สั่งให้มีการระงับการใช้อาคารทั้งอาคาร
ใช่มี อ่า ครับ
นะครับส่วนอาคารอื่นๆเนี่ยก็ยังดูแล้วยังมีความปลอดภัยอยู่ดังนั้น
ครับ
การลงไปดูเนี่ยเราจะไปดูพร้อมกับ checklist แล้วก็ลงไปดูพร้อมกับผู้ดูแลอาคารที่เป็นที่เป็นช่างประจำอาคารเนี่ยเขาจะรู้อยู่ว่าตรงไหนที่มีข้อมูลมีความเสียหายหรือได้รับแจ้งจากผู้ใช้อาคารว่าชั้นนี้มีความเสียหายเราก็จะไปตรวจบริเวณตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรวจตาม
ครับ
checklist ที่เรากำหนดไว้จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะบอกได้ว่าอาคารนี้มีความปลอดภัยหรือไม่
ครับ ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเจอจุดที่มีความเสียหายแล้วเนี่ยหน่วยที่จะเข้าไป prop ชั่วคราว เราจะมีคนไหมสมมติว่าอย่างมดอาคารที่คอนโดดูมันเสาแตกร้าวเนี่ยมันต้องมีเข้าไป prop เนี่ยหรือมันจะเราจะช่วยไหมหรือยังไงอาจจะต้องฝากดูด้วยขั้นตอนต่อไปอ่ะใช่ไหมอย่างตึกบางคอนโดซึ่งเห็นโหเสา เนี่ยมันอาจจะต้องมีตัวค้ำยันชั่วคราวอาจจะต้องผ่านช่างจะไป ได้ไหมแค่เขามีกำลังนะต้องฝากช่วยประสานนิดนึง ใช่ใช่ใช่แต่ โอเคแต่ถ้าเกิดอันไหนเราช่วยได้อ่ะผมว่าเราก็ช่วยอย่างว่าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบใช่ไหม
ครับครับ ครับคือคือถ้าเป็นอาคารสาธารณะอาคารโรงพยาบาลที่มีความจำเป็นต้องเร่งรัดการใช้อาคารนะครับการซ่อมแซมเพื่อจะให้เปิดการใช้อาคารเนี่ยตอนนี้เราก็มีทีมวิศวกรที่จะให้พร้อมให้คำแนะนำอยู่แล้วว่าจะต้องดำเนินการในเบื้องต้นอย่างไรบ้างครับ
ครับ โอเค ครับขอบคุณมากนะครับ นั่นก็วันนี้ก็ลุยเลย
ครับลุยเลยครับ
ผมว่าผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งที่เราใช้ Traffy Fondue พวกเราอาจจะไม่เคยใช้นะมันก็ทำให้เราเห็นพิกัด จี พี เอส เลยว่าอาคารที่แจ้งมาไหนและเห็นรูปเบื้องต้นนั้นเมื่อคืนเนี่ย สองพัน เคสก็จะมีวิศวกรอาสากลุ่มหนึ่งมานั่งช่วยวิเคราะห์ก่อนก็ทำให้ดีเพราะว่าทำให้เราไม่ต้องลงไปทุกไซต์เราก็สามารถดูรูปแล้วก็นั่งคุยกันแล้วก็แจ้งเบื้องต้นสกรีนเบื้องต้นก่อนวันนี้ที่จะรบกวนพวกเราก็อาจจะเป็นอาคารที่มันดูซีเวียดูหนักกว่าอาคารอื่นแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยอย่างเงี้ยอ้าวไม่ใช่ดีเอาดูไอ้ตัว Happy Fondue ครับ
ท่านผู้ว่าครับเมื่อวาน สองพัน กว่าเคสก็สกรีนมาวันนี้จะก็ไปตรวจมาเจ็ดร้อยกว่าครับ
เจ็ดร้อยเลยเหรอ
เจ็ด ร้อยกว่าเคสแต่ว่าเดี๋ยวต้องจัดลำดับความสำคัญเดี๋ยวคุยกับทีมงานอีกทีก็ผู้รับแจ้งมาที่เราบอกว่าจะเข้าไปตรวจเนี่ยตอนเช้าอาจจะประสานไปนะครับเพื่อชี้ตำแหน่งชี้อะไรให้การตรวจสอบได้รวดเร็วนะครับที่จุดครับเดี๋ยวนี้มีการประสานไปครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนท่านผู้ว่าเพิ่มเติมในเรื่องของบุคลากรนะครับก็ทางทางกรมเองเนี่ยก็ได้ประสานเบื้องต้นกับทางสภาวิศวกรแล้วก็สมาคมผู้ตรวจสอบอาคารพร้อมทั้ง ก็วิศวกรที่กรม วิศวกรโยธาที่กรมมีอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีตัวเลขเป็นหลักร้อยนะครับที่ที่เราได้ขึ้นทะเบียนแล้วแล้วก็ให้แจ้งชื่อมาไว้นะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเราจะประสานบุคลากรร่วมกันนะครับถ้าทางกทมมีมีพื้นที่เร่งด่วนแล้วมีจำนวนมากเนี่ยเราจะเข้าไปเสริมหรือทางทางกรมถ้ามีพื้นที่เร่งด่วนตรงไหนมากเนี่ยก็จะเสริมด้วยกันนะครับท่านครับ
ครับ ยินดีครับผมก็ให้มอบท่านรองวิษณุเป็นหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบนะแล้วก็ประสานงานหน่วยงานต่างแล้วก็ในการอาจจะต้องเตรียมประสานกับทหารช่างเรื่องอะไรที่แบบถ้าต้องการ prop ชั่วคราวเผื่อมันมีปัญหาที่รุนแรงนะจะได้รีบทำก่อนครับโอเคครับนั่นก็ ขอบคุณท่านที่ดีมากเลยครับ
ครับครับ
ขอบคุณท่านรองนะครับก็เดี๋ยวลุยเลยดีไหมผมว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับ
ลุยเลย
เรียนสอบถามนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เชิญครับ
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเรายังไม่รู้ว่าจะมี after shock แรงกว่านี้หรือเปล่า
ครับ
ผมเลยมองว่าเราต้องคิดว่ากรณีที่อาคารที่มีความรุนแรงเนี่ยเราต้องป้องกันอย่างไรก่อน
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ตรวจสอบอาคารเนี่ยมีรอบในการตรวจสอบซึ่งผ่านไปแล้วหลายที่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ให้เขามาตรวจสอบใหม่ เมื่อวานนี้ผมถามผู้ตรวจสอบหลายที่นะครับ เขาบอกว่าเต็มหมดเลย ไม่มีใครว่างเลย ฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ย มีจำนวนไม่เพียงพอ เพราะอาคารอย่างเมื่อวานนี้ผมเดินกลับ จากที่สอนนะครับ เดินผ่านอโศก ทั้งหมดเป็นตึกสูงหมดเลย แล้ววันจันทร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคนจะกังวลขนาดไหน เพราะยังไม่ได้รับการตรวจสอบ
ครับ
ผมเลยมองว่าเราต้องทำยังไงให้เขาเกิดความมั่นใจว่า สามารถยังใช้อาคารได้ในวันจันทร์วันอังคารที่กำลังจะถึงนี้ รวมถึงมีโรงพยาบาลที่ยังไม่ได้อยู่ใน list เช่นศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุที่ชลชลประทานก็เกิดรอยร้าวเหมือนกัน เคสพวกนี้จะมาถึงทางหน่วยงานราชการได้อย่างไร
ครับ
ที่จะเข้าไปถึงครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับผมว่าก็ทยอยไปนะแต่ว่าผมว่าหลักการเราคือก็คงดูไอ้ที่มันมีแตกหักรุนแรงเสียหายรุนแรงก่อนนะผมว่าตอนนี้ทำก็คือเอาตัวที่มันมี priority ก่อน ส่วนผู้ตรวจสอบอาคารถ้าแน่นก็แสดงว่าดีคือเจ้าของอาคารเองก็ช่วยตัวเองด้วย ก็คือเอามาตรวจด้วยอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นสายที่ดีว่าทุกคนก็กังวลแล้วก็ช่วยกัน แต่ว่าเราก็คงค่อยๆนั่นจัด priority ก่อนฮะเอาจัดที่หนักก่อนนะไปให้ความมั่นใจถ้ายังไม่มีรอยแตกร้าวชัดเจนผมคิดว่าก็อาจจะยัง ชะลอไปก่อนได้นะครับ ถ้าผมว่าก็คือพวกเราก็ต้องพยายาม หาทาง ให้สร้างความมั่นใจกลับมา
คือคือเรียนว่าผู้ตรวจสอบอาคารทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนกับกรมเนี่ยมีประมาณ สองพันหกร้อย ราย
ครับ
มีจำนวนเยอะพอสมควรแล้วก็ตอนนี้เราแปะลิงก์แล้วสามารถที่ที่หน้าเว็บของกรมเนี่ยสามารถที่ก็ไปดูบัญชีได้ว่ามีรายไหนบ้างมีบริษัทนิติบุคคลมีบุคคลมีเบอร์โทรติดต่อทั้งหมดนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยถ้าผู้ตรวจสอบอาคารประจำอาคารที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบในช่วงนี้ได้เนี่ยก็สามารถใช้ บัญชีรายชื่อตรงนี้เนี่ยติดต่อเขาได้นะครับซึ่งเราเราขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมส่ง ส่งมาที่ทางกทม
อันนี้เดี๋ยวจะวางแผนไงจะคุยตรงนี้เลยไหมหรือยังไง
ไม่เดี๋ยวตรวจสอบอาคารเดี๋ยวมียังมีแยก
มีแยกประชุม session ต่างหาก
เรา แยกไปด้านหน้าห้องเอราวัณค่ะ
โอเคงั้นก็ลุยเลยก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับก็วันนี้ปลื้มใจนะที่ทุกคนร่วมมือกันนะผมว่าและประชาชนก็ดีใจนะที่เราเหมือนระดมกำลังร่วมกันนะแล้วมากันอย่างเต็มที่เลยก็ต้องขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดเลยนะจะได้เห็นวิศวกรอาสาพร้อมลุยหน่อย อะไรครับ อ้าวจ้ามาดีมาร่วมกัน โอเคครับ นี่อยู่ที่ศูนย์บัญชาการนะก็เราวิศวกรอาสาที่เราระดมกำลังมาเมื่อคืนก็มาเยอะแยะแล้วครับ น่าจะเป็นหลักร้อยขอบคุณนะครับทุกคนนี่คือเหล่าวิศวกรอาสานะครับที่มาช่วยไปช่วยตรวจอาคารกันวันนี้ ก็มาพร้อมแล้วขอบคุณมากทุกคนนะครับโอ้โหมีเสื้อทีมด้วย
เดี๋ยวอาจารย์ดูให้แป๊บ
ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ ไปดูทางนู้น แล้วก็มีทางท่านอธิบดีกรมโยธาธิการ ท่านจะช่วยตรวจสอบอาคารภาครัฐให้ อธิบดีการกรมโยธาตรวจสอบอาคารภาครัฐกทมกับวิศวกรอาสาตรวจสอบภาคเอกชนนะครับ
แผนเอกชน
นี่ท่านรองอธิบดีครับโอ้ยังหนุ่มอยู่เนี่ยโอเค
<laughs>
นี่คือกลุ่มนี่อาจารย์ซื้ออยู่เรา
ชื่นใจแล้วว่าได้ออก
ครับผม ซื้อแล้ว
ท่านทิบดีสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ วันนี้
ว่าเออเขาสลับกัน
กทม พาวิศวกรอาสาได้ดูเสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย เอ้วิศวกรอาสาครับโอ้ รู้แม่เลย อ๋อนี่เลยนะที่มีวิศวกรอาสาโอ้ ขอบคุณมากนะครับนี่ใส่เขาอยู่ที่จักรเลยที่ใส่ยกซื้อ ขอบคุณนะครับวิศวกรอาสาโอเค ขอบคุณมากเลยครับทุกคนขอบคุณนะครับนี่รถวิศวกรอาสานะ
เขายังให้ทีมวิศวะไปลง
มาก ขอบคุณนะทุกคนนะที่มาช่วยกัน วันนี้มาแบบมาด้วยใจจริงๆเลยนะ มาด้วยใจไม่มีใคร แบบไม่ได้จ้างมาเลยเนี่ยมาฟรีเลยเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่บอกก็รู้เป็นวิศวกรอาสาเนาะเพราะว่าไงบอกเลย ขอบคุณมากเลยนะที่วิศวกรอาสาขอบคุณนะครับ จะลงไปตรวจพวกเรานะ ได้
เออนี่เพิ่งเขาเพิ่งประชุมเสร็จ โอเคแค่นี้ก่อน จ้ะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ตอนนี้เราจัดพื้นที่ทางฝั่งห้องเอราวัณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาท่านไปแล้วเราจะแบ่งพื้นที่กันทำงานแล้วเดี๋ยวเทศกิจ ตามเข้าไปเลยเพราะว่าพอเดี๋ยวเขาแบ่งพื้นที่เสร็จ เราเราจัดรถเทศกิจไว้พร้อมทุกนายนะคะรถจะเข้าไปได้ทุกที่ที่ที่ท่านจะเข้าไปพร้อมเจ้าหน้าที่เราด้วยจะได้สามารถเข้า
กิวกิว กิว เช็คเช็ควัน
ดี ดียังไม่ได้
เช็คเช็ค
นี่ไง ข้างๆเลย้
ขางๆเลยเท่าไหร่อะใช้เท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าเหมือนกัน
นี่ก็แปดศูนย์ห้าอ่ะหยอกหยอกเหรอ
สามคน
แปดศูนย์สามของผมอ่ะ
อันนี้ทำสี่ หนีแล้ว
นี่ยัง
หนีแล้ว
เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ท่านชัชชาติ
เอ้ยไม่ได้
อันนี้ตีกับผมเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าว
ปรับปรับลงมาใช่ไหม ตีกับผมมาตอนเนี้ย
อยู่แค่สามช่องเองนะ
ก็เขาเรียกว่านี่ไง มันเป็นแบบว่า
แปดห้าศูนย์
ไวเลสตัวใหม่
เก้าร้อยก็ได้เก้าร้อยแปดถึงสี่เก้าร้อย
ผมว่าเป็นแปดศูนย์สามให้
ไม่ไม่เนี่ยพี่ สี่ห้าร้อยแล้ว
ได้เลย
เอาแซงก่อนเอาแซงก่อน
อ่ะดูด้วย การถือไมค์มายี่สิบปีไปไหนหมด
เออมันเสียอยู่ใช้ไม่ได้นะเออ จบไปแล้วครับ ใช่ใช่ชัชชาติ ครับ อ่าอ่าอ่าเครื่องเสีย
ทำไม มันตามผู้ว่าไปอยู่แล้วก็คงจะมาอยู่ อ๋อ แล้วพิธีกรอ่ะ เห็นมากันทั้งสองคน ตามนี้กลุ่มใหญ่ไปเลยผมก็โทรหาไม่ติดพวกนี้ บอกกันยังไง
บอกว่าถ้าตั้งเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบลงมาเพราะเดี๋ยวผู้ว่าเขาจะ จะได้ไลฟ์